ค่ะก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ค่ะเรายังอยู่ที่ A Cup of Love วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ ก็ไม่เช้านะคะตอนนี้ประมาณ8โมงกว่าแล้วพอดีนอนเพลินไปหน่อยนะคะบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็หลับสบายนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอแมลงแปลกๆนะคะหน้าประตูนะคะ อันนี้คือบริเวณโดยรอบที่อยู่ภายใน A Cup of Love นะคะ ค่ะเป็นบรรยากาศ ตอนสายๆนะคะ ค่ะแดดไม่แรงมากนะคะ แล้วก็อากาศเย็นสดชื่นนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะเดี๋ยวจะเดินไปอีกห้องหนึ่งที่อยู่ซ้ายมือนะคะ ค่ะตึกที่เห็นนะคะอยู่ภายใน A Cup of Love นะคะอยู่ด้านหลังนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นที่พักด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะถ้าเกิดใครมีโอกาสได้มาพักที่นี่นะคะก็ลองสอบถามดูนะคะว่า ตึกที่อยู่ด้านหลังนี่คือที่พัก หรือไม่นะคะ ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศที่อยู่ด้านหลัง A Cup of Love นะคะ เรามาอยู่ ที่อีกห้องที่อยู่ด้านซ้ายมือของทางขึ้นนะคะ ค่ะตรงนี้เป็น ทางเดินขึ้นมาก็จะเจอกับบริเวณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่ห้องเรานะคะ ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะลงไปกิน ข้าวนะคะ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่ห้องเราแล้วนะคะ ห้องที่เราพักอยู่นะคะ ก็มีแมลงเหมือนกันกับห้องนั้นเลยนะคะแปลกเหมือนกันนะคะมีแมลงมาเกาะที่หน้าประตูทั้งสองห้องเลยนะคะแต่เป็นแมลงชนิดต่างกันนะคะ คือเรามองว่าปีกเขาสวยดีนะคะพยายามซูมนะคะแต่ว่า ก็ซูมได้เท่านี้นะคะ คือตัวเล็กมากนะคะ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกห้องอันนี้เป็นห้องที่เราพักอยู่นะคะ เป็นห้องที่อยู่ด้านขวามือจากที่เราเดินขึ้นมาจากบันไดนะคะ ค่ะนี่เสียงรถเครื่องนะคะดังก้องมาจากถนนเส้นหลักเส้นที่มองเห็นริบๆนู่นนะคะ ค่ะจากกล้องจะมองไม่ค่อยชัดนะคะแต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่านะคะ วิวสุดลูกหูลูกตานะคะ ค่ะอันนี้คือ A Cup of Love นะคะเป็นขวดน้ำที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เขาทำเป็นโลโก้ของทางที่พักนะคะเป็น A Cup of Love นะคะ ขวดน้ำเดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปกินกาแฟด้านหน้านะคะ ก็กลับมาดูที่ประตูหน้าห้องแรกอีก ครั้งหนึ่งนะคะเขายังอยู่นะคะยังไม่ไปไหนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหน้านะคะบริเวณที่เราจะ มากินกาแฟกันนะคะ ค่ะอันนี้คือด้านหน้าของ A Cup of Love นะคะ ค่ะที่เราบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะว่าเราจะมี เบอร์โทรติดต่อที่พักนะคะสำหรับผู้ที่จะมาพักล่วงหน้า ติดต่อล่วงหน้ามาได้นะคะที่ A Cup of Love นะคะ ค่ะมาตอนนี้ก็อาจจะไม่แออัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เพิ่งจะเปิด นะคะสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่งจะเปิดหลัง วิกฤตโควิด -19 นะคะ ค่ะนี่เป็นด้านหน้าของ A Cup of Love นะคะ จากถนนใหญ่นะคะเข้ามาจากปากทาง ที่เป็นถนนใหญ่304นะคะ ก็เข้ามาประมาณ7กิโลนะคะค่ะตามคลิปที่แล้วนะคะก็ เลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่นะคะก็ ขับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ A Cup of Love ก็จะอยู่ที่กม. 7 ประมาณนี้นะคะแล้วก็อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ค่ะด้านหน้าทางเข้า A Cup of Love ก็จะมีที่วัดอุณหภูมิให้วัดอุณหภูมิก่อนเข้าแล้วก็มีเจลล้างมือด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหวานนะคะเป็น น้ำแข็งใสนะคะน่ากินมากนะคะมีเฉาก๊วยมีเครื่องอะไรต่างๆนะคะ น่ากินมากนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแหนมเห็ดนะคะ อันนี้เราก็ซื้อกลับมากินที่บ้านด้วยเหมือนกันนะคะ ซื้อมา2ถุงนะคะ อันนี้คือ อันนี้เป็น รายการอาหารของฝากนะคะ ค่ะอันนี้เป็น หมี่โคราชนะคะ ซื้อมาเป็นของฝากเหมือนกันนะคะเราก็ซื้อมา2ชุดนะคะมาฝากเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะนี่เป็น ขนมปังเป็นเค้กนะคะ ที่ทานกับกาแฟนะคะ มีของกินหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวอดนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพวกน้ำชากาแฟให้สั่งนะคะ ก็จะมีรายการอยู่ด้านบนนะคะ ค่ะ อันนี้เลือกสั่งได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าไม่ได้มาพักนะคะ ก็มาแวะตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่า A Cup of Love เนี่ยอยู่ติดถนนเลยนะคะ ขาเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือนะคะ ค่ะ อันนี้คือน้ำชาที่เราสั่งนะคะ เป็นชามะนาวนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งกินอาหารนะกันนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ ถัดไปขวามือนะคะ ก็จะมีเป็นทางเข้าชมแกะนะคะ ค่ะ ก็จะมีหญ้านะคะ แล้วก็มีนมนะคะ เพื่อที่เราจะซื้อเข้าไปเลี้ยงแกะด้านในนะคะ ค่ะ มีอาหารปลานะคะ มีนมป้อนน้องแกะนะคะ แล้วก็มีหญ้าให้น้องแกะนะคะ คนที่อยู่ด้านนอกที่ไม่ได้เข้าพักใน A Cup of Love เนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเราพักอยู่ด้านในของ A Cup of Love นะคะ เราก็จะเข้าไปได้โดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรอีกรอบหนึ่งนะคะ
ปลาเพียบเลย
ค่ะ บ้านที่เห็นอยู่ซ้ายมือนะคะ เป็นหลังคาสีแดงๆนะคะ ก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งนะคะ อันนี้คือที่ซูมเข้ามาดูนี่คือเป็นบ้านพักที่เราพักอยู่ด้านบน ด้านใน A Cup of Love นะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับกังหันนะคะ ค่ะ อันนี้คือไข่กระทะนะคะ ค่ะ มีขนมปังแล้วก็มีไข่กระทะนะคะ แล้วก็มีพวกแยมนะคะ แล้วก็มีเนยนะคะ ให้ทาขนมปังด้วยนะคะ ค่ะของเราเป็นชามะนาวนะคะ ส่วนของลูกสาวเป็นชาเป็นนมร้อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอกินไข่กระทะก่อนนะคะ ค่ะ นะใครสนใจที่จะมาพัก A Cup of Love นะคะ ติดต่อที่พักได้นะคะ ตามต้นคลิปเลยนะคะ ที่มีเบอร์โทรให้นะคะ ค่ะนี่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใครหิวแฮมเบอร์เกอร์บ้างคะ ค่ะแฮมเบอร์เกอร์น่ารักมากนะคะ
รีวิวห้องพักก่อน
แต่ลูกสาวมันไม่สนใจเพื่อนเลย
ว้ายมันเยอะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่ะจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวบางตามากนะคะ ก็คือเพิ่งจะเริ่มเปิดนะคะ หลังวิกฤตโควิดนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สวยนะคะ หลังจากเดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอาคารนะคะ แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นไป ตามอาคารเรื่อยๆนะคะ ค่ะบริเวณโดยรอบนะคะณขณะนี้นะคะก็มีการ ตัดหญ้านะคะ ซ่อมแซมปรับปรุงบางส่วนอยู่นะคะ ก็จะมี เป็นการซ่อมแซมได้ยินเสียงเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ แล้วก็เสียงแกะนะคะ ดังมาเรื่อยๆนะคะ จะถ่ายให้ชมบริเวณรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะหลังจากที่A Cup of Love ได้ ตัดหญ้าแล้วก็ปรับปรุง ส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพร้อมสำหรับ การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวนะคะ ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาพักที่ A Cup of Love ได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้มาพักนะคะ ก็แวะ ซื้ออาหารทานได้ซื้อน้ำทานได้นะคะที่ A Cup of Love นะคะ แล้วก็มาให้อาหารแกะมาให้นมแกะได้นะคะ ค่ะที่วังน้ำเขียวนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ด้านในก็บริเวณนี้กว้างขวางทีเดียวนะคะ ค่ะก็ มีแกะ อยู่ด้านในนะคะ ก็จะมีเสียงร้อง ของแกะนะคะ ลอยลมมาเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เลี้ยงแกะนะคะ เราไม่ได้ซื้อหญ้าซื้อนมมาเลี้ยงแกะนะคะ มา ถ่ายบริเวณรอบๆด้านในให้ดูนะคะ
ไม่ไปหาแกะเหรอไปหาแกะได้ไหม
ดูลูกเป็นนางแบบนะ
ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ country country หน่อยนะคะ ค่ะ มีคาวบอยด้วยนะคะ ค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านบนนะคะ เป็น บ้านที่เราพักอยู่นะคะ สองหลังติดกันนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ลงมาก็จะมีบ้านพักอีกประมาณ 2-3 หลังนะคะ ก็ติดต่อมาจองที่พักได้นะคะ ที่ A Cup of Love นะคะ วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะคะ อันนี้เราแวะมาเอากุญแจที่พักมาคืนนะคะ แล้วก็จะเดินทางออกจาก A Cup of Love นะคะ วังน้ำเขียวกม.7 นะคะ ค่ะ อันนี้ไทย บริเวณด้านหน้าของ A Cup of Love ให้ดูก่อนนะคะ กล้วยไม้นี้ของปลอมนะคะ ตอนแรกนึกว่าของจริงนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เด็กๆก็ปิดเทอมแล้วนะคะ หลังจากเรียนออนไลน์มานะคะ ก็ใครสนใจที่พักที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ ก็มาพักที่ A Cup of Love ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลา A Cup of Love ไปเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้มาพักที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมารับชมนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ